สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เป็นการเจอกันของสองเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลกัน คือเอ่อเทคโนโลยี เอ ไอ ล้ำๆอย่าง แอล แอล เอ็ม หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่เนี่ย กับเรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ คือการเกษตร เรามีข้อมูลดีๆ จากบทความ แอล แอล เอ็ม กับการประยุกต์ใช้ในงานเกษตร มาดูกันครับว่าเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะเข้ามาช่วย หรืออาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำการเกษตรกันได้ยังไงบ้าง ลองมาเจาะลึกกันครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะเรื่องนี้
เริ่มกันเลยนะครับคำว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ย พูดกันเยอะมาก จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ บทความเขาเปรียบเทียบไว้ดีนะคะ เหมือนเรามีเอ่อผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ที่อ่านหนังสือ อ่านบทความ อ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ คืออ่านมาเยอะมากๆทั่วโลกเลยค่ะ แล้วเขาก็สามารถย่อยข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาคุยกับเราได้ สรุปให้ฟัง ตอบคำถามที่เราสงสัย หรือแม้กระทั่งช่วยเราเขียนอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาได้เลย
อ๋อครับ ไม่ใช่แค่โปรแกรมที่ทำตามคำสั่งแบบตรงๆ ใช่ไหมครับ
หมายในภาษาที่เราใช้สื่อสารกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่จับคู่คำตามที่เราป้อนเข้าไป ต่างจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆนะคะ ถ้าเราถามอะไรที่มันไม่มีคำตอบเป๊ะๆในฐานข้อมูลมันก็จะเอ่องงไปต่อไม่ได้ แต่ แอล แอล เอ็ม เนี่ยมันจะพยายามประมวลผลจากสิ่งที่เรียนรู้มาทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อสร้างคำตอบที่มันคิดว่าสมเหตุสมผลที่สุด หรือบางทีก็ให้มุมมองที่เราอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำเหมือนคุยกับคนจริง ๆ ที่รู้กว้างมากๆค่ะ
โห ฟังดูฉลาดมาก ๆ เลยครับ มันไม่ใช่แค่ค้นข้อมูล แต่เป็นการสังเคราะห์สร้างสรรค์ด้วยภาษาเลยนะเนี่ย และทีนี้พอเราเอาความสามารถสุดยอดเนี้ยมาใช้กับการเกษตรล่ะครับ มันจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้างครับ ในบทความเขาว่ายังไงบ้าง
ในบทความชี้ให้เห็นหลายมุมเลยค่ะ ที่ชัดเจนมากๆอย่างแรกเลยนะคะ คือการเป็นเหมือนผู้ช่วยเกษตรกรอัจฉริยะค่ะ
ผู้ช่วยอัจฉริยะ ยังไงครับ
ก็ลองนึกภาพนะคะ เกษตรกรอาจจะมีคำถามเร่งด่วน เช่นเอ่อช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆเนี่ยแมลงวันทองจะมาลงสวนฝรั่งไหมนะ ต้องป้องกันยังไงดี หรืออาจจะสงสัยเรื่องดิน วัดค่า พี เอช ดินแปลงนี้ได้เท่านี้ ถ้าจะปลูกทุเรียนต้องปรับปรุงดินยังไง ใส่ปุ๋ยอะไรดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ปกติก็ต้องไปหาข้อมูลเองหรือรอถามผู้รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้ามี แอล แอล เอ็ม เนี่ย ก็ถามเข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นด้วยค่อนข้างรวดเร็วค่ะ เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญเบื้องต้นอยู่ข้างๆตัวตลอดเวลา
อือหือ อันนี้เป็นการทลายกำแพงการเข้าถึงความรู้เลยนะครับเนี่ย สะดวกขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่สะดวกนะคะ แต่มันเป็นการทำให้ความรู้เฉพาะทางเข้าถึงง่ายขึ้นมากๆ โดยเฉพาะกับเกษตรกรรายย่อย ที่อาจจะไม่ได้มีทัพทรัพยากรเยอะพอที่จะจ้างผู้เชี่ยวชาญโดยตรง การมี แอล แอล เอ็ม ก็เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัว ช่วยลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจผิดๆ เพราะว่าขาดข้อมูลไปได้เยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ และมีด้านอื่นอีกไหมครับ นอกจากเป็นผู้ช่วยตอบคำถาม
มีค่ะบทความยังบอกอีกว่า LLM เนี่ยทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้ด้วย อันนี้ก็น่าทึ่งเหมือนกันค่ะ
นักวิเคราะห์ข้อมูลในไร่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆ แล้วในภาคเกษตรเนี่ยมีข้อมูลเยอะมากนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันจะกระจัดกระจายไม่ได้เชื่อมโยงกัน LLM มันสามารถเอาข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลย เช่นเอ่อข้อมูลอากาศรายวันจากเซ็นเซอร์ในแปลง ข้อมูลดินที่เพิ่งไปวัดมาล่าสุด ราคาผลผลิตในตลาดกลาง หรือแม้แต่ข่าวโรคระบาดในพื้นที่ใกล้เคียง
ครับครับ ข้อมูลพวกนี้ปกติก็แยกๆกันอยู่
ใช่ค่ะ LLM เอาข้อมูลพวกนี้มาประมวลผลร่วมกันได้ค่ะ เพื่อให้คำแนะนำที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่น อาจจะแนะนำว่าดูจากพยากรณ์อากาศกับราคาตลาดแล้วเนี่ย ควรเก็บเกี่ยวล็อตนี้ในอีก สาม วันนะ จะได้เลี่ยงฝนแล้วก็ได้ราคาดีสุด
โห หรืออาจจะเตือนเรื่องโรค
ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น ดูจากรูปแบบการให้น้ำกับความชื้นสะสมแล้ว สัปดาห์หน้าอาจจะเสี่ยงโรครากเน่านะควรลดน้ำลงหน่อย อะไรแบบนี้ค่ะ
สุดยอดเลยครับ อันนี้คือช่วยในการตัดสินใจวางแผนได้ดีขึ้นเยอะเลยจากเดิมที่อาจจะอาศัยแค่ประสบการณ์ หรือเดาๆเอา
ถูกต้องค่ะ มันช่วยยกระดับการตัดสินใจได้จริง ๆ ทำให้เห็นภาพรวมคาดการณ์แนวโน้มได้ชัดขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน รับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้นมากค่ะ
ครับ แล้วมีมิติอื่นอีกไหมครับที่ LLM จะช่วยได้
มีอีกมิติที่บทความพูดถึงค่ะ อันนี้อาจจะดูไม่เกี่ยวกับการปลูกโดยตรง แต่สำคัญมากในยุคนี้ คือใช้ LLM เป็นนักการตลาดและนักสื่อสารค่ะ
ฮะ ใช้ AI ช่วยขายของเหรอครับ
ทำนองนั้นเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ เกษตรกรหลายท่านเก่งเรื่องปลูกมาก ๆ แต่พอจะขายจะโปรโมทอาจจะไม่ถนัดเรื่องการเขียนคำโฆษณาหรือการเล่าเรื่อง LLM ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้ค่ะ เช่น ช่วยร่างคำโฆษณาให้น่าสนใจอย่าง ผักปลอดสารสดจากฟาร์มส่งตรงถึงบ้านคุณ หรือช่วยคิดแคปชั่นเก๋ๆเวลาจะโพสต์ขายผลไม้ใน Facebook
อ๋อ ช่วยเขียนโพสต์โซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ช่วยเขียนเรื่องราวของฟาร์ม farm storytelling ว่ามีความเป็นมายังไง ใส่ใจในการปลูกแค่ไหน เพื่อสร้างความผูกพันกับลูกค้าได้ด้วยค่ะ
อืมเข้าท่าฮะ อันนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ การสื่อสารการตลาดที่ดีเนี่ยสำคัญมากในการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ขายของได้ราคาดีขึ้นด้วย การมี LLM มาช่วยตรงนี้ก็เหมือนมีทีม marketing ส่วนตัวย่อมๆเลยค่ะ
สรุปคือ LLM นี่เป็นได้ทั้งเพื่อนคู่คิด นักวิเคราะห์ แล้วก็นักการตลาดให้เกษตรกรได้เลยนะครับ เนี่ยครบเครื่องจริง ๆ ทีนี้ฟังดูดีขนาดนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าเอ่อถ้าเราอยากจะสร้างระบบผู้ช่วย AI แบบนี้ขึ้นมาใช้เองจริง ๆ บ้างล่ะ สมมติอยากได้ระบบที่เก่งเรื่องตอบคำถามโรคพืชศัตรูพืชโดยเฉพาะเลยเนี่ย มันต้องเริ่มยังไงทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในบทความเขาก็ให้แนวทางภาพรวมไว้นะคะ มีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องทำค่ะ
ขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ คือการรวบรวมและเตรียมข้อมูล อันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ บทความย้ำมาก เพราะ AI จะฉลาดได้แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราป้อนให้มันเรียนรู้นี่แหละค่ะ
ข้อมูลสำคัญสุด แล้วต้องมีข้อมูลอะไรบ้างครับสำหรับระบบโรคพืช
ก็ต้องละเอียดเลยค่ะ เช่น ต้องมีรายชื่อพืชที่เราสนใจ ข้าว มะม่วง ทุเรียน ยางพาราอะไรก็ว่าไป แล้วก็รายชื่อโรคและศัตรูพืชที่พบบ่อยๆ ของพืชชนิดนั้นๆ ที่สำคัญคือคำอธิบายอาการแบบละเอียดเลยนะคะ แผลเป็นแบบไหน สีเปลี่ยนไปยังไง เจอตรงส่วนไหนของพืช แล้วก็แนวทางการป้องกันกำจัด ทั้งแบบใช้สารเคมี แบบชีวภาพ หรือการจัดการแปลงที่ดี
อาจจะต้องมีรูปด้วยไหมครับ
มีรูปภาพอาการชัดๆ ด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ แล้วข้อมูลทั้งหมดเนี่ยต้องเอามาจัดระเบียบ จัดรูปแบบให้คอมพิวเตอร์หรือ LLM เนี่ยเข้าใจง่าย
จัดรูปแบบยังไงครับ
ๆ ก็อย่างเช่นทำเป็นตารางข้อมูลค่ะ เหมือนใน Excel หรือ Spreadsheet อะค่ะ มีคอลัมน์ชัดเจนว่านี่ชื่อพืช นี่ชื่อโรค นี่คืออาการ แล้วบันทึกเป็นไฟล์อย่าง ซี เอส วี หรืออีกแบบคือจัดโครงสร้างเป็นแบบ JSON ที่มีป้ายกำกับข้อมูลชัดเจน มันเหมือนเราจัดหนังสือในห้องสมุดให้เป็นหมวดหมู่ค่ะทำให้ LLM หยิบไปใช้ต่อได้ง่ายไม่สับสน
เข้าใจครับ เหมือนเราสร้างตำราเฉพาะทางให้ LLM อ่านก่อน พอมีข้อมูลดีๆ พร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการเลือกสมองกล หรือตัว LLM ที่จะมาใช้ค่ะ ตอนนี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ บทความเขาแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่
กลุ่มไหนบ้างครับ
ๆ กลุ่มแรกคือ Open Source ค่ะ เป็นโมเดลที่เขาเปิดโค้ดให้เอาไปใช้ได้ฟรีหรือเกือบฟรี อย่างพวก Llama Falcon Mistral อะไรพวกนี้ค่ะ ข้อดีคือเราเอามาปรับแต่งหรือสอนเพิ่มเติม ให้มันเก่งเฉพาะเรื่องที่เราต้องการได้ แต่ก็อาจจะต้องใช้ความรู้ทางเทคนิคนิดหน่อยในการติดตั้งดูแลระบบค่ะ
แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ
อีกกลุ่มคือ commercial model หรือโมเดลเชิงพาณิชย์ค่ะ พวกนี้ก็เช่น จี พี ที สี่ ของ OpenAI Gemini ของ Google หรือ Claude ของ Anthropic กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาจะพัฒนามาดีมากแล้วค่ะ เก่งรอบด้าน แล้วก็ใช้งานง่ายกว่า เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่า API ให้เราเชื่อมต่อ
API มันคืออะไรครับ
อธิบายง่ายๆ API ก็เหมือนเป็นช่องทางสื่อสารมาตรฐานค่ะ เหมือนเมนูที่เราสั่งอาหาร โปรแกรมของเราก็ส่งคำถามผ่าน API นี้ไปให้ LLM ประมวลผล แล้วก็รับคำตอบกลับมาได้เลย สะดวกมาก
อ๋อครับ แต่กลุ่ม Commercial นี่น่าจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะคิดค่าใช้จ่ายตามปริมาณการใช้งาน บทความก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ย การใช้ API ของ จี พี ที สี่ หรือ Gemini ก็เป็นทางเลือกที่สะดวกดีค่ะ เพราะเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับการจัดการตัวโมเดลเองมากนัก
ก็เหมือนเลือกว่าจะสร้างเครื่องยนต์เอง หรือเช่าเครื่องยนต์สำเร็จรูปมาใช้สินะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ทรัพยากรและก็ความเชี่ยวชาญของเราด้วย
ถูกต้องค่ะ พอเราเลือกสมองกลได้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนที่ สาม คือการสร้างตัวตนของระบบใช่ไหมครับ อันนี้คือการเขียนโปรแกรมจริง ๆ แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เป็นการสร้างระบบที่จะเชื่อมเกษตรกรผู้ใช้ เข้ากับ แอล แอล เอ็ม ที่เราเลือกไว้ ซึ่งหลักๆ ก็จะมี สอง ส่วนค่ะ คือส่วนหลังบ้านหรือ back end
Back end
ค่ะ back end ก็เหมือนห้องครัวของระบบค่ะ คอยรับคำถามจากหน้าบ้าน มาจัดการข้อมูล เตรียมคำสั่ง ส่งไปให้ แอล แอล เอ็ม ประมวลผล แล้วก็รับคำตอบกลับมาส่งคืนไปหน้าบ้าน ส่วนนี้มักจะใช้ภาษาโปรแกรมอย่าง Python ค่ะ เพราะมีเครื่องมือช่วยงานด้าน เอ ไอ เยอะ
อ๋อ ครับ แล้วอีกส่วนก็คือหน้าบ้าน
ค่ะ ส่วนหน้าบ้านหรือ front end อันนี้คือส่วนที่เกษตรกรเห็นและใช้งานโดยตรงเลยค่ะ อาจจะเป็นหน้าเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้ ก็จะมีช่องให้พิมพ์คำถาม มีปุ่มกดส่ง มีส่วนแสดงคำตอบให้อ่านง่ายๆ ส่วนนี้ก็จะใช้เทคโนโลยีเว็บทั่วไปอย่าง เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ในการสร้างค่ะ
การออกแบบหน้าบ้านให้ใช้ง่าย ๆ นี่สำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ต้องออกแบบให้เป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกกลุ่ม ไม่ซับซ้อนเกินไป ถึงจะทำให้เทคโนโลยีนี้เกิดประโยชน์ในวงกว้างได้จริง ๆ
เห็นภาพชัดเลยครับ มีทั้งส่วนหลังบ้านที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง กับส่วนหน้าบ้านที่เราโต้ตอบด้วย พอสร้างเสร็จแล้วนี่จบเลยไหมครับ หรือมีอะไรต่อ
ยังค่ะ ยังไม่จบ ยังมีขั้นตอนสำคัญมาก ๆ อีกขั้นตอนหนึ่ง คือขั้นตอนที่ สี่ การทดสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทดสอบนี่คือ ทดสอบโดยคนสร้างเหรอครับ
ทดสอบโดยคนสร้างก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้น และบทความเน้นมาก ๆ คือ ต้องทดสอบกับผู้ใช้จริงค่ะ ก็คือเกษตรกรเลย ต้องให้พวกเขาลองใช้งานจริง ๆ ในสถานการณ์จริง ลองถามคำถามด้วยภาษาของเขา แล้วเราก็เก็บข้อมูลค่ะ เก็บความคิดเห็น ปัญหาที่เจอ ข้อเสนอแนะต่าง
เช่นอะไรบ้างครับที่ต้องเก็บ feedback
ๆ ก็อาจจะเป็น เอ้ยคำตอบเนี่ยยังไม่ค่อยตรงกับพันธุ์ข้าวที่ฉันปลูกเลย หรือปุ่มมันอยู่ตรงไหนเนี่ยใช้ยากจัง หรืออยากให้เพิ่มข้อมูลเรื่องปุ๋ยชีวภาพด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ feedback พวกนี้มีค่ามากๆเลยนะคะ เราต้องเอามาปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ตอบแม่นขึ้น ให้ใช้ง่ายขึ้น เป็นวงจรการพัฒนาที่ต้องทำซ้ำๆตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ
เป็นกระบวนการที่ไม่หยุดนิ่งจริง ๆ นะครับ ต้องเรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อย ๆ เอาละครับ จากที่เราคุยกันเจาะลึกข้อมูลจากบทความ แอล แอล เอ็ม กับการประยุกต์ใช้ในงานเกษตรกันมาทั้งหมดในวันนี้ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ยไม่ใช่แค่ของเล่นไฮเทคในห้องแลบอีกต่อไปแล้ว แต่มันมีศักยภาพจริง ๆ ที่จะเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยยกระดับภาคการเกษตรของเราได้ ตั้งแต่เป็นผู้ช่วยตอบคำถามเบื้องต้น ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลซับซ้อนเพื่อช่วยตัดสินใจ หรือแม้แต่ช่วยเรื่องการตลาด การสื่อสาร แถมเรายังพอเห็นภาพรวมคร่าวๆแล้วว่า การจะสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมา มันต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ทั้งเตรียมข้อมูล เลือกเทคโนโลยี พัฒนา แล้วก็ต้องทดสอบปรับปรุงกันไป
ใช่ค่ะ ศักยภาพมันมีอยู่จริงแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ การนำเทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้เข้ามาใช้ในภาคเกษตรเนี่ย มันก็มีประเด็นที่ชวนให้เราต้องคิดต่อเหมือนกันนะคะ
อ๋อ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
คำถามสำคัญเลยค่ะที่บทความอาจจะไม่ได้ลงลึกไว้ แต่เราน่าจะเอาไปคิดต่อกันได้ก็คือว่า การมาถึงของผู้เชี่ยวชาญ เอ ไอ แบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อบทบาทของนักวิชาการเกษตร เกษตรอำเภอ หรือแม้แต่ปราชญ์ชาวบ้านที่เราคุ้นเคยกันอยู่ยังไงบ้างคะ พวกเขาจะถูกแทนที่ไปเลย หรือว่าจะต้องปรับตัวมาทำงานร่วมกับ เอ ไอ หรือต้องไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อใช้ประโยชน์จากเครื่องมือพวกนี้
อืม น่าคิดมากครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องความท้าทายในการใช้งานจริง เช่นความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ เอ ไอ ให้มาเนี่ย ใครจะตรวจสอบ เกษตรกรจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลไหนถูก ข้อมูลไหนอาจจะผิดพลาด แล้วก็เรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึงด้วยค่ะ เกษตรกรรายย่อยที่อยู่ห่างไกล เขาจะเข้าถึงจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ได้เท่ากับฟาร์มใหญ่ ๆ หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาค่ะ
เป็นคำถามที่สำคัญและชวนขบคิดต่อมาก ๆ เลยครับ ทั้งเรื่องการปรับตัวของคนทำงานเดิม เรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูล แล้วก็ประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยี ซึ่งก็คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะครับ เพื่อให้การนำ เอ ไอ มาใช้ในภาคเกษตรเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงและทั่วถึง สำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับ หวังว่ามุมมองและข้อมูลที่เรานำมาคุยกัน จะเป็นประโยชน์และจุดประกายความคิดใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ